เด็กนักเรียนในปัจจุบันนี้นะครับเขา เป็นนักเรียนที่มีแรงบันดาลใจและก็ความต้องการที่แตกต่างจาก นักเรียน ในอดีตอย่างมากเลย ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นยุคไอทีอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าวิทยาการใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกด้านเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความรู้อย่างมากมาย ยกตัวอย่างเช่นความรู้ทางด้านการแพทย์ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนที่จะให้เด็กมาท่องจำที่จะให้เด็กมาจดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วในโลกปัจจุบัน
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ด้วยแนวคิดการศึกษาไร้พรมแดน เพื่อพัฒนาทุนมนุษย์ ให้มีทักษะการเรียนรู้สู่สังคมในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน บนฐานความเป็นไทย โดยได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา กระบวนการบริหารหลักสูตร และการเรียนการสอนสู่ความเป็นสากล ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายโลก เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
เป็นนักเรียนที่ มีทักษะในการเรียนรู้หรือเขาเรียกว่า learning skill ก็คือรู้จักแยกแยะข้อมูลการเรียนรู้ทักษะในส่วนที่2ก็คือทักษะการคิดที่ว่า thinking skill เนี่ยครับต้องรู้จักแยกแยะข้อมูลให้ชัดเจนว่าตัวไหนคือเป็นปัญหาหลักปัญหารอง และก็คิดอย่างมีวิจารณญาณได้ด้วย ทักษะตัวที่3ที่โรงเรียนเตรียมอุดมอยากให้เกิดขึ้นกับนักเรียนก็คือทักษะการทำงาน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เด็กในปัจจุบันเนี่ยขาดทักษะนี้เป็นอย่างมากจบแล้วไปทำงานแล้วทำงานกับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ สื่อสารในองค์กรก็ไม่ได้ หลังจากสุดท้ายก็ต้องลาออกจากงาน และที่สำคัญก็คือการทำงานเป็นทีมเนี่ยยังอ่อนมากสำหรับเด็กในปัจจุบัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจึงอยากให้ นักเรียนเหล่านี้มีทักษะในการทำงาน ที่สำคัญที่สุดก็คือในปัจจุบันนี้ก็คือเรื่อง life skill ทักษะการใช้ชีวิต ต้องรู้จักสร้างแรงบันดาลใจมีจินตนาการในการทำงาน เพราะนั้นนักเรียนในปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ จึงย่อมจัดหลักสูตรที่หลากหลาย และสนองตอบความต้องการของโลกในศตวรรษที่ 21 ที่อย่างแน่นอนครับ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมความเป็นเลิศ สนองตอบความต้องการผู้เรียนอย่างหลากหลาย ตามความถนัดและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ รวมทั้งความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และการมีงานทำ เป็นหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา หลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนดังนี้ 1. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี หรือ SMT 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ หรือ SME 3. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางคณิตศาสตร์ หรือ AP 4. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพเหล่าทหารตำรวจ หรือปรีคาเดต 5. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล MOU สโมสรฟุตบอล UFC
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจังหวัดอุบลของเราเนี่ย ปีนี้หลักสูตรห้องเรียน เพื่อส่งเสริมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเพิ่งเปิดเป็นปีแรก นะครับสำหรับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับก็ในหลักสูตรเนี่ยเราก็จะปูพื้นฐานตั้งแต่ทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ รวมถึงจัดระเบียบร่างกายต่างๆพัฒนาทางด้านบุคลิกภาพของตัวเด็กนักเรียนเองเนี่ย ให้เขามีคุณภาพนะที่จะไปต่อยอดเล่นฟุตบอลในอนาคตได้ เด็กที่นี่แน่นอนเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพมีสูงกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยได้ MOU กับสโมสรอาชีพอยู่แล้วเพื่อรองรับของเขาอยู่แล้วโดยตรงครับ
หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ดังนี้ 1. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี วทคส หรือ SMT 2. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ หรือ SME 3. ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพทางด้านคณิตศาสตร์ หรือ AP หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายแบบทวิศึกษา โดยทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้จัดแผนการเรียนแบบบูรณาการจัดการศึกษา ร่วมกับหลักสูตรของวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรม และวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี โดยมีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอน ดังนี้ 1. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ 3. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาวิชาช่างยนต์ 4. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาธุรกิจและการพยาบาล 5. ห้องเรียนทวิศึกษา หลักสูตร ปวช และม.6 สาขาการโรงแรม 6. ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ 4.0 MOU CPO 7. ห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ 4.0 MOU CPO จากการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกจากสมศ.รอบ 4 ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลการทดสอบระดับชาติของโรงเรียนหรือ โอเน็ต กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่ ระดับชั้นม.3 อยู่ในอันดับที่ 2 ของจังหวัด และม.6 อยู่ในอันดับที่ 3 ของจังหวัดในปี 2562 และในปี 2563 นักเรียนเพิ่มขึ้น 1,800 คน และโรงเรียนได้รับการปรับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ
ถ้าอยากให้ลูกหลานเรียนรู้หลักสูตรที่แตกต่างอย่างหลากหลาย กับอนาคตที่ใช่โรงเรียนที่ชอบต้องเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
ขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างหลากหลาย ภายใต้ครูมืออาชีพ สร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพสากลในปี 2567